ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คล็อปอัปเดตถึงเตียโก้อัลคันตารา เจอร์เก้น คล็อปกล่าวสรรเสริญถึงอิทธิพลของเตียโก้อัลคันตาราภายในทีมลิเวอร์พูลขณะที่เขาอัปเดตถึงมิดฟิลด์หมายเลขหก เตียโก้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมหลังหายหน้าไปตั้งแต่สัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วจากปัญหาการบาดเจ็บที่สะโพกซึ่งจำเป็นต้องผ่าตัด นักเตะหมายเลขหกกำลังเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลที่สี่ที่แอนฟิลด์ของเขาและผู้จัดการทีมได้ให้รายละเอียดถึงความเป็นผู้นำที่เขามีให้กับทีม คล็อปกล่าวถึงสถานะของเตียโก้ว่าตอนนี้เขาฝึกซ้อมแล้วเขาเข้ามาและถามเกี่ยวกับบทบาทของเขาและเราได้พูดคุยกัน เขาเป็นนักเตะประสบการณ์สูงเขาก้าวขึ้นมาในส่วนนั้นเขาอยู่ในการฝึกซ้อมทีมมาแค่ราวหนึ่งสัปดาห์แต่ส่งเสียงเยอะมากเขาจะช่วยเราได้มากเลยทีเดียว คาร่าชี้ศึกสิงห์และหงส์บู๊กันเดือดแน่นอนเจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษมองเกมใหญ่ระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลจะสู้กันสนุกโดยฟันธงว่าจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มและจะมีประตูเกิดขึ้นหลายลูกอย่างแน่นอน ทั้งสองทีมหวังจะทวงพื้นที่ท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้กลับมาให้ได้หลังจากผลงานน่าผิดหวังไปในฤดูกาลที่แล้วแต่ต้องโคจรมาเจอกันตั้งแต่นัดแรกซึ่งทางคาราเกอร์เชื่อว่าเกมนี้จะมีการยิงประตูมากมายและจบด้วยการเสมอกันไป ฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลกับเชลซีเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์ทั้งสองนัดสโมสรกำลังอยู่ในขั้นตอนของการจัดระเบียบใหม่และมองไปข้างหน้าคาราเกอร์กล่าวกับเดลี่เทเลกราฟมันเป็นตัวชี้วัดว่าพวกเขาจะมุ่งหน้าไปสู่จุดไหนในซีซั่นนี้ซึ่งมันคงจะเซอร์ไพรส์มากกว่าถ้ามีประตูน้อยกว่าสี่ลูกในวันอาทิตย์นี้คำทำนายของผมคือการจบลงด้วยผลเสมอที่สกอร์ศูนย์โดยที่ผู้รักษาประตูของทั้งสองทีมคงต้องเซฟกันเป็นพลวันและการต่อสู้นอกสนามเพื่อแย่งไกเซโดจะช่วยเพิ่มความเข้มข้นขึ้นอีก สำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์ เมาริซิโอ โปเช็ตติโน ลิเวอร์พูลและเชลซีในการกลับมาเป็นคู่แข่งกันพวกเขาจะต้องกระตือรือร้นมากขึ้นในตลาดซื้อขายนักเตะในตลาดที่จะมาถึงนี้แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องสร้างทีมใหม่และลงทุนเพื่อไล่ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีใครที่มีงานที่ยังไม่สำเร็จในพรีเมียร์ลีกมากไปกว่าโปเชตติโนในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกแล้ว ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเคอร์ติสโจนจะมีบทบาทที่สำคัญอีกครั้งสำหรับเกมกับเชลซีในค่ำคืนนี้ โจนส์กลับมาทำการฝึกซ้อมได้ตามปกติแบบเต็มรูปแบบตลอดทั้งสัปดาห์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจอร์เก้น คล็อปป์บอกว่าเขามีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยเกิดขึ้นในการฝึกซ้อม และดูเหมือนว่าโจนจะเป็นหนึ่งในแผงมิดฟิลด์ที่จะยืนเล่นร่วมกับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์และโดมินิค โซบอสไลในเกมเยือนที่สำคัญในเกมนี้ แซค ดิเจแลบพูดในรายงานฟุตบอลเดลี่ได้น่าสนใจเลยทีเดียว ตอนนี้ทุกสโมสรรู้หมดแล้วว่าลิเวอร์พูลนั้นมีเงินมากแค่ไหน และหากว่าลิเวอร์พูลจะมองหาเป้าหมายอื่น ทุกๆความสนใจที่พวกเขามีกับผู้เล่นเหล่านั้น สโมสรที่เป็นต้นสังกัดจะรับรู้เรื่องความร่ำรวยของพวกเขา และแน่นอนว่าค่าตัวของนักเตะเหล่านั้นจะไม่ใช่ในราคาเดิมแล้วแน่ๆ ตอนนี้ทีมซื้อขายลิเวอร์พูลต้องแก้ไขสถานการณ์นี้ให้ได้ และมองหาผู้เล่นที่มีความเหมาะสมต่อไป และแน่นอนว่ามันจะเป็นงานที่หนักเลยทีเดียวกับช่วงเวลาที่เหลือจากนี้ สงครามเย็นไกเซโด จอห์นเฮนรี่บุกกรุงลอนดอน เตรียมเข้าชมเกมลิเวอร์พูลเยือนเชลซี จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลเดินทางมายังกรุงลอนดอนเพื่อเข้าชมเกมระหว่างเชลซีพบลิเวอร์พูลที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ท่ามกลางบรรยากาศสงครามนอกสนามเรื่องดีลมอยเซสไกเซโด เชลซีเปิดศึกทำสงครามบนตลาดนักเตะกับลิเวอร์พูลโดยการแย่งคว้าตัวมอยเซสไกเซโดกองกลางไบรตัน อีกทั้งยังหมายจะรวบตัวโรเมโอลาเวียมิดฟิลด์เซาท์แฮมป์ตันอีกหนึ่งเป้าหมายของหงส์แดงอีกด้วย ซึ่งสำหรับดีลไกเซโดตอนแรกลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอให้กับไบรตันทันกำหนดเส้นตายที่วางไว้ด้วยเม็ดเงิน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์ที่มากกว่าอีกฝ่ายถ้าว่ามีข่าวออกมาว่าเชลซีของท็อดโบลี่เจ้าของสโมสรชาวอเมริกันไม่ยอมแพ้ในการชิงตัวโดยได้เตรียมยื่นข้อเสนอใหม่มากกว่าหงส์แดงจนกระทั่งล่าสุดรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนเยี่ยวข่าวคนดังย้ำว่าสิงห์บลูได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแข้งทีมชาติเอกวาดอร์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วและหวังจะเปิดตัวต่อที่รังเหย้าตัวเองในคืนวันอาทิตย์นี้ ขณะเดียวกันเดอะมิเรอร์สื่อเมืองผู้ดีได้ระบุว่าจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของทีมลิเวอร์พูลรวมไปถึงเหล่าบอร์ดบริหารสโมสรไม่พอใจกับดีลไกเซโดเกี่ยวกับการทำธุรกิจกับไบรตันที่ขาดความชัดเจนโดยรู้สึกว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเดอะซีเกลทั้งในเรื่องการคว้าอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์และการที่เจมส์มิลเนอร์ย้ายไปเล่นที่นั่น รายงานบอกเพิ่มเติมว่าเกมเชลซีพบลิเวอร์พูลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์จะมีบอร์ดบริหารสิงห์บลูเข้านั่งบนพื้นที่ผู้บริหารซึ่งบรรยากาศอาจจะมีความตึงเครียดเมื่อจอห์นเฮนรี่ก็จะบินมายังลอนดอนเพื่อมาชมเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับการล่าตัวไกเซโดรวมถึงลาเวียสื่อเจ้าเดิมยืนยันว่าจะต้องมีการพูดคุยกันระหว่างเจอร์เก้น คล็อปป์กับ เอฟ เอส จี กลุ่มผู้บริหารลิเวอร์พูลโดยฝั่งกุนซือเยอรมันคำนึงถึงการเพิ่มเติมขุมกำลังแดนกลางหลังต้องเสียผู้เล่นออกไปรายหลังถึงแม้จะได้อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์และโดมินิค โซบอสไลมาแล้วก็ตาม ซาดิโอ มาเน่อดีตดาวยิงลิเวอร์พูลสามารถพาอัลนัสเซอร์ต้นสังกัดใหม่ในซาอุดิอาระเบียคว้าแชมป์ได้สำเร็จเมื่อวานนี้และถือเป็นแชมป์แรกของเจ้าตัวในการเดินทางมาค้าแข้งในดินแดนเศรษฐีน้ำมันตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค กองหน้าวัย สามสิบเอ็ด ปีย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมายังซาอุดิอาระเบียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังค้าแข้งในถิ่นอาลีอันส์อารีนาได้เพียงฤดูกาลเดียวแต่ก็ประสบความสำเร็จพอตัวโดยการคว้าแชมป์เยอรมันซูเปอร์คัพและบุนเดสลีกา อย่างไรก็ตามหลังจากที่ย้ายร่วมทีมอัลนาเซอร์ซึ่งมีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในทีมด้วย มาเน่ก็ประเดิมแชมป์แรกของตัวเองได้สำเร็จด้วยการคว้าถ้วยอาหรับคลับแชมเปี้ยนชิพโดยพาทีมเอาชนะอัลฮิลาลไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ในเกมดังกล่าวอดีตสตาร์เสือใต้ได้ลงสนามจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ หนึ่งร้อยสิบเก้า นาที โดย สอง ประตูที่ทีมของเขาทำได้นั้นมาจากการยิงคนเดียวจากโรนัลโด ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่สามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้สำเร็จ อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Official บาเยิร์นมิวนิกคว้าแฮร์รี่เคนยอดกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษจากท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยราคา หนึ่งร้อย ล้านยูโร บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ยี่สิบ ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด Official ฟาวเอฟแอล วัวบวกคว้าโยอาคิมเมเล่แบ็กซ้ายทีมชาติเดนมาร์กจากอาตาลันตาด้วยราคา สิบสอง ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด Official ปารีสแซงต์แชร์กแมงคว้าอุสมานเดมเบเล่ปีกจรวดทีมชาติฝรั่งเศสจากบาร์เซโลนาโดยราคา ห้าสิบ ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด Official น้องยืมมากินยอสปีกชาวบราซิเลียนของอาร์เซนอลมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล Official ฟูแล่มคว้าอาดามาตาโอเล่ปีกกล้ามโตดีกรีทีมชาติสเปนมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว หลังนักเตะหมดสัญญากับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า Official โบตาโฟโก้คว้าดิเอโก้คอสตาอดีตกองหน้าดาวดังเชลซีมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว หลังนักเตะหมดสัญญากับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส่วนรายละเอียดของสัญญายังไม่มีการเปิดเผย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อไปยังไบเยิร์นมิวนิกเพื่อขอซื้อตัวเบงชาแมงปาวากองหลังทีมชาติฝรั่งเศส โดยเสือใต้ยังไม่เปิดไฟเขียว แต่ตัวนักเตะมีเป้าหมายชัดเจนที่จะอำลาถิ่นอาริอันส์อารีนาซัมเมอร์นี้ ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน อาร์เซนอลตั้งค่าตัวทาเคโรโทมิยาสุกองหลังชาวญี่ปุ่นไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์หลังนักเตะมีข่าวได้รับความสนใจจากอินเตอร์มิลาน ข่าวจากสปอร์ตวิทเนส มอยเซสไกเซโดกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเอกวาดอร์ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเตรียมที่จะย้ายไปเชลซีด้วยสัญญาระยะยาว แปด ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบเอ็ด โดยมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก หนึ่ง ปีด้วย ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน ตอนนี้ขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างสองสโมสรเพื่อหาบทสรุปเรื่องค่าตัวไกเซโด ซึ่งน่าจะเกิน หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน เรอัลมาดริดกำลังจะได้เกป้าอาริซาบาลากาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนของเชลซีมาร่วมทัพแบบสัญญายืมตัว หลังจากที่นักเตะปฏิเสธที่จะย้ายไปไบเยิร์นมิวนิกข่าวจากฟาบริโซโรมาโน ล่าสุดราชันชุดขาวปิดดีลยืมตัวเกป้าได้เรียบร้อย โดยที่ไม่มีออปชั่นบังคับซื้อขาดแต่อย่างใด ขณะที่เชลซีกำลังให้ความสนใจที่จะดึงแคสเปอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูทีมชาติเดนมาร์กของนีสมาแทนเกป้าข่าวจากเดอะการ์เดียน เรอัลโซซิดาดหวังที่จะยืมคีแรนเทียนี่แบ็กซ้ายเลือดวิสกี้ของอาร์เซนอลมาใช้งานทว่าไอ้ปืนใหญ่ต้องการปล่อยดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์วัย ยี่สิบหก ปี แบบขายขาดเท่านั้น ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน อินเตอร์มิลานตกลงขายโรบินโกเซนแบ็กซ้ายทีมชาติเยอรมนีให้อูนิโอนเบอร์ลินเรียบร้อยที่ราคา สิบห้า ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน ขณะเดียวกันงูใหญ่บรรลุข้อตกลงคว้าตัวคาร์ลอส อัลกุสโตแบ็กซ้ายมอนซามาแทนโกเซนโดยเป็นดีลแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาดที่ราคา สิบสาม ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน นอกจากนี้อินเตอร์มิลานยังคงมุ่งมั่นหาผู้เล่นกองหน้าคนใหม่ โดยเมดี้ทาเรมี่หัวหอกทีมชาติอิหร่านของปอร์โต และเอริกมักซิมชูโปโมติงกองหน้าทีมชาติแคเมรูนของไบเยิร์นมิวนิกเป็นสองแข้งล่าสุดที่เข้ามาอยู่ในลิสต์ข่าวจากลากาเซตาเดลโลสปอร์ต โดยทาเรมี่มีค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโร ส่วนชูโปโมติงน่าจะอยู่ที่ราว สิบ ล้านยูโร ข่าวจากลากาเซตาเดลโลสปอร์ต อาตาลันตาบรรลุข้อตกลงกับเอซีมิลานในการขอยืมตัวชาเลเดอเกเตล่ากองกลางตัวรุกชาวเบลเยียมมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ราคา ยี่สิบสาม ล้านยูโร ข่าวจากมาเตโอโมเรโตและฟาบิโซโรมาโน โดยในข้อตกลงดังกล่าวอาตาลันตายินดีจ่ายเงิน สาม ล้านยูโรให้เอซีมิลานเพื่อเป็นค่ายืมตัวเดอเกเตล่าอีกด้วย ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีความคืบหน้าในการเจรจาคว้าตัวอาร์เมลเบล่าคอชแชปเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติเยอรมนีของเซาท์แฮมป์ตัน ข่าวจากสปอร์ตวัน แรนส์กำลังจะได้ตัวเนมายามาติกองกลางจอมเก่าเลือดเซิร์ฟของ อาร์ เอส โรม่ามาร่วมทัพด้วยราคา สาม ล้านยูโร ข่าวจากฟาบิโซโรมาโนและสกายอิตาเลีย เลียนโดปาเลเดสกองกลางตัวรับทีมชาติอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องการที่จะย้ายกลับไป อาร์ เอส โรม่าเท่านั้น ถึงแม้เปแอสเชตกลงขายเจ้าตัวให้กาลาตาสรายเรียบร้อยแล้วก็ตาม ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน อาร์ เอส โมนาโกเปิดฉากเจรจากับบรูเซียดอร์ทมุนด์เรื่องขอคว้าตัวทอการอาซากองกลางชาวเบลเยียมมาเสริมทัพ ข่าวจากฟุตแมกาโต ดิมิทรีปาเยตอดีตสตาร์โอลิมปิกมาร์เซตกลงซบวาสโกดากามาแบบไร้ค่าตัวเรียบร้อยด้วยสัญญา สอง ปี โดยเจ้าตัวเลือกปฏิเสธหลายข้อเสนอจากสโมสรฝรั่งเศส เพื่อแสดงความเคารพต่อมาร์เซย์ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน อัลฮิลาลได้ยื่นข้อเสนอเงินก้อนโตล่อใจเนย์มาร์กองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิเลียนของปารีสแซงต์แชร์กแมงขณะที่เอเย่นกำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อช่วยให้เนย์มาร์ได้แยกทางกับเปแอสเช ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน บาร์เซโลนาและหลายสโมสรจากสหรัฐอเมริกาต่างมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเนย์มาร์เช่นกัน แต่อัลฮิลาลมีโอกาสได้ตัวดาวเตะจอมลีลาวัย สามสิบเอ็ด ปีมากที่สุด ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ